ครับสวัสดีครับผมชายนะครับฝ่ายขายนี้ผมพามาส่งมอบรถนะครับตัว Mazda 3นะครับรุ่น 2.0 SP นะครับคันนี้นะครับราคา 1,198,000 บาทนะครับคันนี้ใช้เงินออกรถนะครับเริ่มต้นนะครับ 29,000 บาทไม่ต้องค้ำประกันนะครับไฟแนนซ์ผมวิ่งทั่วไทยนะครับโชว์รูมผมหาง่ายนะครับอยู่ที่สุขุมวิท 64/2 นั่นเองนะครับใครสนใจได้รถตัวนี้นะครับ Mazda 3 รุ่น 2.0 SP นะครับทั้ง Fastback ทั้งซีดานนะครับแคมเปญเดียวกันนะครับดูคลิปนี้ให้จบว่าคันผมแถมอะไรบ้างเราไปชมรายละเอียดตัวคันนี้กันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับผมชายนะครับฝ่ายขายนะครับมาสด้าพระนครสาขาอุดมสุขนะครับอยู่ที่สุขุมวิท 64/2 นะครับวันนี้ผมมา รีวิวรถนะครับเป็นตัว Mazda 3 รุ่น 2.0 SP คันนี้นะครับ คันนี้นะครับแคมเปญพิเศษนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะเงินออกรถเริ่มต้น 29,000 บาทนะครับ รถคันนี้นะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเราไปชมรายละเอียดตัวรถรอบๆกันเลยนะครับ ราคานะครับคันนี้นะครับ 1,198,000 บาทนะครับคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอย่างแรกนะครับเป็นระบบความปลอดภัยนะมี 12 ระบบ iActive Sense ของ Mazda นะครับอย่างที่2นะครับเครื่องเสียงนะครับเป็นลำโพง Bose นะครับ12 ตำแหน่งนะครับสำหรับรถใน segment นี้นะครับ ราคานะครับเท่านี้นะครับแต่เทียบเท่ารถยุโรปราคา 2 ล้านกว่าบาทในเรื่องระบบความปลอดภัยกับระบบentertainment นะครับนี่ครับผมพามาให้ดูรถนะครับอันดับแรกนะครับหน้าตาของรถเป็นรุ่นซีดานนะครับรุ่นนี้นี่ครับ Mazda 3จะเป็นรุ่นซีดานนะครับราคารุ่นซีดานกับรุ่น Fastback 5 ประตูราคาเท่ากันนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับเราจะได้ไฟหน้าแบบ LED เป็นแบบ Adaptive นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ไฟหน้าอัจฉริยะมากนะครับปรับให้สูงต่ำอัตโนมัติรวมถึงตัวนี้นะครับมีตัวเรดาร์นะครับ MRCC นะครับตัวนี้จะปรับตั้งระยะห่างจากคันหน้านะครับรวมถึงเลี้ยวตามคันหน้าด้วยนะครับส่วนในเรื่องระบบเลี้ยวตามคันหน้าผมจะมารีวิวให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงทดลองขับนะครับ สวยมากนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับได้แม็กขอบ 18 นิ้วนะครับนี่ครับ ภายนอกนะครับ นอกจากจะได้ ระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มนะครับรูปร่างหน้าตาที่สวยแล้วนะครับจะ มีความปลอดภัยค่อนข้างเยอะด้วยนะครับนี่ครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องให้แบบ 360 องศานะครับรวมถึงตัวซันรูฟแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผมพาดูด้านหลังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ระบบเตือน ABSM บวก RCTA มีอยู่แล้วนะในรุ่นนี้นะครับเป็นความปลอดภัยพื้นฐานนะครับแต่ตัวนี้มีระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับเป็นกล้องมองหลังแบบ built-in นะครับฝาท้ายผมให้เป็นแบบของแท้นะครับ ส่วนตัวการพับเบาะนะเราพับเบาะให้แบบ 40-40 นะครับ 60-40 นะครับ นี่ครับมียางอะไหล่ด้วยนะครับถัดท้ายแท้นะครับรวมถึงตัว scuff plate ด้วยนะครับ ท้ายกว้างมากนะครับการพับเบาะก็ง่ายๆครับดึงสลักนะครับ ก็กด พับได้เลยนะครับนี่ครับ เป็นรุ่นซีดานนะครับที่พับเบาะได้นะครับ มีแอร์หลัง ครบหมดแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ น้ำมันนะครับจะรองรับน้ำมันสูงสุด E85 เลยนะครับสำหรับรถ ตัว Mazda 3 ตัวนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้ผมแถมตัวฟิล์มแบบเซรามิกให้ด้วยนะครับ เป็นฟิล์มค่อนข้างเคลียร์นะครับ ความมืดนะครับ 60%ทั้งคัน ลูกค้าขอเป็น 60%ทั้งคันนะครับ ดูจากภายนอกดูมืดนะครับ มองจากภายในดูค่อนข้างเคลียร์สว่างนะครับ ไม่บดบังสายตานะครับ ไม่รบกวนทัศนวิสัยของรถนะครับคันนี้ ครับ ผมพาตรวจรถคร่าวๆนะครับ กระจกเป็นแบบออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับ memory ให้ 2 ตำแหน่งดูครับ ระบบความปลอดภัยนี่จัดเต็มนะครับ มาเป็นแผงนะวันนี้ ระบบ i Active Sense นะครับ จะมีตัว Traction Control นะครับ รวมถึงตัวกล้องแบบ 360 นะครับ ระบบ Multi Function นะครับ ตัว Cruise Control เป็นแบบ Adaptive นะครับ ปรับตั้งระยะห่างจากข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวตามคันหน้าด้วยนะครับ มี Auto Hold Brake นะครับ รวมถึงตัวเบรกมือแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ปุ่ม center ควบคุมหน้าจอทั้งหมดนะครับ แดชบอร์ดทุกอย่างเป็นแบบบุนุ่มนะครับ นี่ครับเป็นเครื่องเสียง Bose นะครับ 12 ลำโพงนะครับตัวนี้ รวมถึงตัวซันรูฟแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ รถสวยมากครับ ตัวนี้จะมีตัวหน้าจอ Active Driving Display ด้วยนะครับครับ เป็นแบบว่าโชว์เรือนไมล์ที่กระจกด้านหน้านะครับ สวยมากครับคันนี้ รถภายในค่อนข้างเงียบนะครับสำหรับในรถ ใครเล่นรถ Mazda 3 นะครับ ได้เรื่องความเงียบนะครับ ช่วงล่างที่เกาะถนนที่สุดนะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับตัวนี้ ดูครับ ระบบ safety ผมบอกได้เลยว่าจัดเต็มเทียบเท่ารถยุโรปนะครับ ผมพาดูเครื่องยนต์นี่ครับ เครื่องยนต์ใหญ่มากนะ 2.0 ลิตรนะครับ เต็มไหมครับ ดูระบบ กันความร้อนนะครับ แผงระบายนะครับ ทั้งหมดจัดวางอย่างดีนะครับ ไม่มีช่องว่างนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่วางได้ค่อนข้างดีนะครับ 2.0 ลิตรนะครับ 165 แรงม้านะครับ แรงบิด 213 นิวตันเมตรนะครับคันนี้ โปรโมชั่นดีนะครับ ไฟแนนซ์ผมวิ่งทั่วไทยนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวได้รถตัว Mazda 3 นะครับซีดานฟาสต์แบ็กนะครับทักผมหาผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ผมขอ รีวิวรถแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครอยากทราบ ข่าวสารดีๆนะครับ ดูในช่องนี้เท่านั้นนะครับ New Car easy นะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ